สวัสดีค่ะ เขตภาคเหนือของดาประจำเดือนพฤษภาคมนี้ ก็จะพามาที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภาควิชากายวิภาคศาสตร์ อาจารย์ชนิพร ปวนอินตา สังกัดภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อาจารย์ชนิพร ปวนอินตา ประเภทความเชี่ยวชาญ สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ สาขาความเชี่ยวชาญ สาขากายวิภาคศาสตร์ งานของอาจารย์จะเน้นไปทางด้านงานบริการตรวจโครโมโซม พันธุกรรม DNA และ RNA ค่ะ เหตุที่เลือกอาจารย์มา present ในเดือนนี้นะคะ เพราะในเดือนเมษาอาจารย์มียอดสั่งซื้อที่สูงที่สุดค่ะ ส่วนในงานวิจัยของอาจารย์นะคะ จะไม่ค่อยมีปรากฏนะคะ เพราะจะเน้นไปทางงานบริการรับตรวจมากกว่า ที่ปรากฏจะเป็นงานวิจัยเมื่อปี 2559 แล้วนะคะ ส่วนรายการสินค้าที่สั่งซื้อจาก ANH นะคะ ก็จะมีรายการ 430052 และ 430372 ซึ่ง 2 Product นี้จะเป็น 2 Product หลักนะคะ ที่ของทางแลบอาจารย์เนี่ยจะใช้เยอะ ปีหนึ่งก็จะซื้อครั้งหนึ่งจะซื้อโดยการประมาณการนะคะ ซื้อทีหนึ่งก็เยอะๆไปเลยนะคะ แล้วก็อีกรายการหนึ่งก็จะเป็นรายการ 430488 รายการนี้จะนานๆซื้อทีนะคะ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลุ่ม Pipetman นะคะ ที่เป็นงานบริการที่ปีนี้ได้ก็ขายให้กับทางอาจารย์ไปนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อกิลสัน pipette ขนาด 10 ml นะคะ พร้อมด้วยทิปขนาด 10 ml ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนโอกาสและแนวทางที่จะเพิ่มยอดขายนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มทิปนะคะ ตัวนี้ทางแลบก็ยังจะใช้แบบเป็น reuse อยู่นะคะ และอีก item หนึ่งก็จะเป็น LSE ค่ะตัว 6065 ซึ่งตอนนี้ก็ได้นำเสนออยู่นะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอจบการนำเสนออาจารย์ชนิพร ปวนอินตาแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ